เริ่มที่เหรียญ รัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้า รัชกาลที่สี่ที่ ห้า ที่ หก ที่เจ็ด อ่ะแล้วก็รัชกาลที่แปดเนี่ยรัชกาลที่แปดที่เป็นเหรียญเงินนะคะรัชกาลที่แปดเหรียญเงินจะเป็นรุ่นสตังรู เหมือนย้อนกลับไปอีกเนาะ แล้วก็จะมีเหรียญดีบุก เหรียญที่ ผลิตจากดีบุกดีบุกเขาจะผุค่ะเขาจะไม่เหลือให้เราสะสมเป็น เป็นชิ้นเหรียญนะคะ เขาผุ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเงินรัชกาล ไม่นิ่ง ค่ะเป็นเงินรัชกาลที่เจ็ด รัชกาลที่แปดค่ะจะมีสามชนิดราคา ห้าห้าสตางค์ สิบสตางค์และยี่สิบ สตางค์อ่ะสิบสตางค์อยู่นี่ เหรียญสิบสตางค์รัชกาลที่แปด ห้าสตางค์สิบสตางค์ อันนี้ไม่สวยเก็บไปก่อน เนี่ยค่ะ เหรียญ ในในช่วงสมัยของพระองค์ท่านรัชกาลที่ ในช่วงสมัยรัชกาลที่ แปดนะคะเกิดสงคราม มหาเอเชียบุรพาหรือสงครามโลกอะประมาณนั้นนะคะเกิดการข้าวยากหมากแพงนะคะวัสดุที่นำมาผลิตเหรียญจึงหาหายาก จึงได้นำวัสดุที่หาได้ตามท้องถิ่นทั่วไปเป็นดีบุก เป็นมีเหรียญดีบุกสักเหรียญไหมจะเอามายกตัวอย่างให้ดูอ่ะไม่มี เป็นเหรียญที่ผลิตจากเนื้อดีบุกดีบุกดำๆผุๆหลายคนก็คงเห็นใช่ไหมคะเหรียญรัชกาลที่แปดเป็นที่สตังรูเขาเขาผุ เขาเป็นเนื้อดีบุก ไม่ทนต่อสภาพอากาศค่ะเราจึงไม่เหลือให้เห็น ให้เห็นเป็นรูปเหรียญน่ะนะคะเหรียญดีบุก ก็จะมีให้เห็นได้เราได้สะสมก็นี่แหละค่ะเหรียญที่ผลิตจากเนื้อเงินแท้จะมีห้าสตางค์ สิบสตางค์และยี่สิบสตางค์ ผลิตเพียงพศ พศสองสี่แปดสี่และสองสี่แปดห้าเท่านั้นเหรียญห้าสิบสตางค์จะเป็นสองสี่แปดห้าเหรียญ เหรียญสิบสตางค์เป็นสองสี่แปดสี่ สองสี่แปดสี่ สองสี่แปดสี่ห้าสตางค์สองสี่แปดสี่ ห้าสตางค์สองสี่แปดสี่ สิบสตางค์สองสี่แปดสี่ สิบยี่สิบสตางค์ค่ะยี่สิบสตางค์สองสี่แปดห้าอ่ะ แล้วก็เหรียญต่อจาก